สำหรับการถวายผ้าไตรจีวรแด่พระภิกษุสงฆ์ที่มีรูปร่างสูงใหญ่ค่อนข้างเจ้าเนื้อขอแนะนำเป็นผ้าไตรจีวรยี่ห้อ VCP 2020 ชุดนี้เลยค่ะด้วยขนาดของผ้าจีวรกับสังฆาติที่ออกแบบมาให้ขนาดความยาวถึง 2 เมตรกอบกับเนื้อผ้าที่ใช้ในการตัดเย็บนั้นเลือกใช้ผ้ามัสลินเกรด A ที่ให้สัมผัสอ่อนนุ่มอีกทั้งเนื้อผ้ายังมีคุณสมบัติในการดูดซับเหงื่อได้ดีจึงเหมาะอย่างยิ่งกับการถวายให้แก่พระภิกษุที่เจ้าเนื้อโดยเฉพาะฤดูร้อนที่อากาศอบอ้าวผ้ามัสลินจะช่วยซับเหงื่อได้เป็นอย่างดี ไม่เหม็นอับง่ายอย่างแน่นอนค่ะ ผ้าไตรจีวรที่ถักทอโดยเส้นใยป่านแก้วยี่ห้อ KCT นั้นเนื้อผ้าเบาบางสวมใส่ได้สบายเนื้อผ้าผลิตจากเส้นใยธรรมชาติลดการเกิดผดผื่นการระคายเคืองเหมาะกับทุกสภาพผิวด้านในถูกตัดเย็บขึ้นแบบ9ขันกล่าวคือการตัดผ้าให้ขาดจากกัน9ชิ้นแล้วนำมาเย็บประกอบกันให้รวมอยู่ในหนึ่งผืนนับว่าตัดเย็บได้อย่างถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัย มีการเก็บรอยเย็บอย่างพิถีพิถันจึงสามารถใช้นุ่งห่มได้ทั้งสองด้านและผ้าไตรจีวรสีแก่นบวรนี้จะนิยมใช้ในคณะสงฆ์สายธรรมยุตค่ะ ในชุดผ้าไตรอาศัยของยี่ห้อบงกชแก้วนี้จะแตกต่างจากผ้าไตรอาศัยจากที่อื่นเพราะในชุดจะประกอบด้วยผ้าไตรสองสีได้แก่ผ้าไตรสีเหลืองทอง2ผืนและผ้าไตรสีพระราชนิยมอีก1ผืนมีการตัดเย็บโดยใช้ผ้าเทโรซึ่งมีความทนทานสูงมากทีเดียวจึงสามารถนำไปถวายได้ทั้งพระภิกษุและสามเณรในวันสำคัญทางพุทธศาสนาเพราะมีผ้าทั้งสองสีในกล่องเดียวพระภิกษุสามารถใช้เพื่อเปลี่ยนสวมครองได้โดยสะดวก นอกจากนี้ผ้าไตรในชุดยังเป็นผ้าผืนใหญ่ที่มีขนาดมาตรฐานตามรูปร่างของชายไทยอีกด้วยค่ะ ผ้าไตรจีวรของ VCP 2020 ผลิตจากเส้นใยผ้าโทเรใช้งานได้อย่างยาวนานสีไม่ตกง่ายผ้าไตรจีวรชุดนี้เป็นผ้าสีกรักแดงและกรักดำซึ่งใช้ในคณะสงฆ์ทางภาคเหนือของประเทศไทยสำหรับพระภิกษุที่เป็นครูบาและพระที่มาจากพม่าจะใช้สีกรักแดงเนื้อผ้ามีลักษณะสีด้านไม่มันเงาตัดเย็บอย่างถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัย ผ้าผืนใหญ่สามารถครอบคลุมขนาดสรีระร่างกายของผู้ใช้งานพอสมควร แต่เนื่องจากผ้าโทเรจะไม่ซับน้ำจึงไม่ทำให้มีกลิ่นเหม็นอับเหมือนผ้าชนิดอื่นและผ้าสีกรักนี้เหมาะกับการนำไปถวายพระบางรูปเท่านั้นค่ะ ผ้าไตรจีวรของยี่ห้อบัวฟ้านี้เป็นผ้าไตรครองที่เหมาะสำหรับพระภิกษุสงฆ์ที่มีรูปร่างสมส่วนมีส่วนสูงประมาณ 160-170 เซนติเมตร และน้ำหนักไม่เกิน 70 กิโลกรัมค่ะ ผ้าไตรจีวรยี่ห้อนี้มีให้เลือก 3 สี ซึ่งผ้าไตรล้วนตัดเย็บด้วยผ้าโทเรที่โดดเด่นในเรื่องของการระบายอากาศ ใน 1 ชุดจะมี 7 ชิ้นตามแบบฉบับของผ้าไตรครองเนื้อผ้าจะไม่หนามากค่ะ เหมาะกับการถวายพระภิกษุในช่วงฤดูร้อนเพื่อสวมใส่ในกิจปกติ เช่น สวมใส่ในช่วงเวลาเรียนการกวาดลานวัดเป็นต้น เพราะเนื้อผ้าจะไม่ทำให้พระสงฆ์ร้อนอบอ้าวนั่นเองค่ะ สำหรับผ้าไตรจีวรของไตรทิพย์บริขารมีการตัดเย็บด้วยความประณีตรอยตะเข็บจึงไม่ปูดโปนทำให้สวมใส่สบายตัวเนื้อผ้าผลิตจากเส้นใยธรรมชาติ 100% ถือเป็นผ้าไตรเต็มคุณภาพสูงที่สามารถใช้ถวายในงานบวชได้สีของผ้าเป็นสีพระราชนิยมสามารถใช้ได้กับทุกคณะสงฆ์ทั้งธรรมยุตและมหานิกายในชุดนี้ผ้าสบงจะทำจากผ้าฝ้ายซึ่งเป็นเส้นใยจากธรรมชาติ 100% ที่ไม่ได้ฟอกละเอียดเพื่อให้มีความหนาว่าสบงทั่วไปสวมใส่ได้ในทุกโอกาสเพราะสบงในบางรุ่นนั้นจะมีความบางทำให้ไม่เหมาะที่จะนำไปทำผ้าสบง ขึ้นชื่อว่าผ้ามัสลินแล้วย่อมเชื่อได้ว่าเป็นผ้าที่สวมใส่ได้สบายตัวมากเพราะทำจากเส้นไหมหรือด้ายดิบที่ผ่านการฟอกให้อ่อนนุ่มซึ่งผ้าไตรจีวรยี่ห้อไตรบุญนี้ขึ้นชื่อเรื่องซับเหงื่อได้ดีทำให้พระภิกษุผู้สวมใส่รู้สึกสบายตัวไม่เสี่ยงต่อการเกิดเชื้อราหรือผดผื่นคันผ้าไตรจีวรชุดนี้เป็นผ้าไตรเต็มซึ่งทำขึ้นอย่างประณีตสีเหลืองทองสวยเนื่องจากผ้าไตรจีวรตัดเย็บจากผ้ามัสลินจึงควรซักอย่างพิถีพิถันเพราะหากซักด้วยน้ำยาซักผ้าที่ไม่เหมาะสมอาจทำให้สีที่ย้อมผ้าจางลงได้นั่นเอง ถือเป็นผ้าไตรจีวรขนาดมาตรฐานที่นิยมใช้ได้ทั่วไปยี่ห้อกนกฉัตรนี้ตัดเย็บจากผ้าโทเรซึ่งชิ้นงานค่อนข้างละเอียดแม้จะเป็นผ้าไตรจีวรชุดใหญ่หรือผ้าไตรครองที่สามารถใช้นุ่งห่มได้จริงมีเครื่องแต่งกายครบแต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ราคาประหยัดพอสมควรผ้าไตรชุดนี้สามารถใช้เป็นชุดประกอบอัฐบริขารเพื่อทำการบวชได้สามารถใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มได้แต่จะนิยมใช้ในบางโอกาสเพราะเนื้อผ้าจะมีความบางเล็กน้อยแต่ผ้าไตรจีวรชุดนี้ดูแลรักษาง่ายสีไม่ซีดจางไวและมีความทนทานพอสมควรค่ะ ผ้าไตรจีวรแบบไตรเต็ม7ชิ้นสีพระราชนิยมหรือสีพระราชทานสามารถใช้ได้ทั้งพระสายธรรมยุตและมหานิกายซึ่งผ้าไตรจีวรของยี่ห้อมุทิตาผ้าไตรผลิตจากผ้าโทเรถ้ามีขนาด 1.9 เมตร เหมาะสำหรับพระภิกษุสงฆ์ที่รูปร่างไม่ใหญ่มากนักผ้าเนื้อดีพอสมควรเหมาะสำหรับถวายพระในงานบวชหรืองานมงคลต่างๆค่ะ เนื้อผ้ามีความมันเงาสามารถระบายอากาศได้ดีแต่ไม่ค่อยซับน้ำเท่าที่ควรแต่ผ้าโทเรจะไม่เหมาะกับการใช้ในพื้นที่ร้อนชื้นเราจะทำให้ผู้สวมใส่รู้สึกอึดอัดแต่โดยรวมแล้วถือว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพคุ้มราคาเลยทีเดียว ผ้าไตรจีวรยี่ห้อเรือหงส์ประกอบด้วยผ้าสบงผ้าจีวรอังสะผ้ารัดอกและผ้าตะเคียนผลิตจากผ้าโทเรคุณภาพสูงซึ่งผ้าไตรชนิดนี้เหมาะกับการนำถวายในงานบุญและโอกาสพิเศษที่ไม่ใช่งานบวชเพราะผ้าไตรจีวรมีไม่ครบชุดจึงไม่สามารถนำไปใช้ประกอบเครื่องอัฐบริขารได้ควรถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ที่มีผ้าไตรจีวรแบบครบชุดอยู่แล้วแต่ต้องการเพิ่มเพียงสบงหรือจีวรเนื้อผ้าดูแลรักษาง่ายทนทานต่อการใช้งานทั่วไปด้วยลักษณะพิเศษของผ้าโทเรที่สีไม่ตกเมื่อใช้เป็นเวลานานสามารถผึ่งแดดได้โดยที่เนื้อผ้าไม่แห้งกรอบง่ายค่ะ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด